อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของใบหม่อนกิติยาและแจ็คแฟนฉันล่าสุดทั้งคู่พาลูกน้อยน้องคากิไปเที่ยวสวนสัตว์ด้านคุณแม่โพสต์ ไอ จี แอท ไบมอน ดอท เค เจ เผยภาพบรรยากาศพร้อมแคปชั่นระบุว่าเที่ยวสวนสัตว์แบบยมยมพ่อหิวข้าวหน้าไม่จอยลูกเพิ่งตื่นเจออากาศร้อนหน้าแดงส่วนแม่พยายาม enjoy สรุปปะกลับเหอะถ้าพลังจะหายกันขนาดนี้ ทั้งนี้มีภาพที่สาวใบหม่อนทั้งอุ้มลูกถือร่มเดินลำพังด้านหลังมีหนุ่มแจ็คเดินตามคุยโทรศัพท์อยู่ภาพนี้ภาพเดียวถูกแชร์ว่อนโซเชียลจนเกิดดราม่าเบาๆลงที่หนุ่มแจ็คเช่นแจ็คเดินตัวปลิวเลยนะฉันในฐานะแม่ถ้าไปห้างหรือตลาดจอดรถปุ๊บพ่อจะเข้ามาอุ้มลูกทันทีโดยไม่ต้องบอกมือซ้ายประคองลูกมือขวาถือร่มเก่งมากครับจริงสุดมือพ่อเอาไว้ทำอะไรอย่างน้อยถือร่มไหมอย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะวันหนึ่งผอยอจะไม่สนเพราะไม่มีเธอชาญกับลูกก็อยู่ได้ฝากให้คิดเป็นต้น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ภาพนี้ภาพเดียวบรรยากาศในวันนั้นภาพที่สาวใบหม่อนโพสต์ลงก็มีมุมที่หนุ่มแจ็คถือร่มให้คอยดูแลอยู่ตลอด